เค สวัสดีครับผมอ่าวันนี้นะครับผมผมจะมาแบ่งปันนะครับ อันนี้เป็นบัญชีของผมนะครับ เป็นชื่อ Praphon วัฒนะเป็นจากุลนะครับ ตัวจริงแน่นอนครับเอ่ออันนี้เป็นเดือนพฤษภาอ่ะเดือนพฤษภามันยังไม่ไม่เต็มเดือนดีเราดูที่เมษาแล้วกันนะครับ ในเดือนเมษาในเดือนเมษายนนะครับ ผม มีรายรับโดยรวมเนี่ยก็ประมาณ สามแสน กว่าบาทแล้วกันนะครับ ในบัญชีนี้บัญชีเดียวนะ ผมเนี่ยกำลังจะมาแชร์ครับว่าถ้าวันนี้นะครับคุณมีความสนใจที่จะ ลงทุนนะครับเป็น investor นะครับ หรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าการออมหุ้นอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งจริงๆตัวแปรที่สำคัญนะครับ บางคนบอกว่าจะต้องคนจะเล่นหุ้นเนี่ยจะต้องมีเงินแสนเงินล้านนะครับถึงจะเริ่มเล่นนะครับคนจนเล่นหวยคนรวยเล่นหุ้นนะครับซึ่ง วลีนี้นะครับ ถ้าตีความดีๆนะครับเขาเขากำลังหมายความว่าคนที่จะรวยนะครับที่จะรวยจะประสบความสำเร็จเนี่ยควรจะศึกษาเรื่องหุ้นซะนะครับไม่ใช่ไม่ใช่คนรวยคนมีตังไปเล่นเขา แบ่งชนชั้นวรรณะว่าคนรวยคนมีตัง เล่นหุ้นนะครับแล้วคนจนเล่นหวยจริงๆไม่ใช่นะครับเพราะว่าจริงๆ หุ้นเนี่ยนะครับดูนะครับ ใช้เงินเติมเข้าไป สองพัน บาทเติมเข้าไป สี่พัน บาทเติมเข้าไป หมื่น บาทเติมเข้าไป เก้าพัน บาทเติมเข้าไป สี่พันหกร้อย เนี่ยอย่างเงี้ยครับ เหมือนแทงบอลเลย <laughs> จริงๆไม่ใช่ครับเราเติมเงินเข้าไปเพื่อซื้อหุ้นนะครับนั้นกำลังจะสรุปว่า ถ้าวันนี้เราเป็นคนหนึ่งที่มองถึงห้าปีสิบปีข้างหน้าเนี่ยนะครับผมแล้วเราไม่รู้ว่าจะออมเงินไว้ที่ไหนวันนี้ผมแนะนำนะครับให้ศึกษาเรื่องหุ้นซะนะครับ และหุ้นเนี่ยถ้าจะถามถึงตัวแปรที่ทำให้ประสบความสำเร็จเนี่ยผมว่าความรู้ครับความรู้เนี่ยสำคัญที่สุดนะครับเรื่องที่สองก็คือวินัยวินัยทางการเงินครับวินัยในเรื่องของการออมนะครับวันนี้เราได้เงินมาเรามีรายรับเข้ามาเนี่ยเราเอาเงินไปทำอะไรก่อน นะครับงั้นถ้าให้ผมแบ่งปันแบบกระชับง่ายๆสั้นๆเลยคือตัวผมเองเนี่ยเมื่อได้เงินมานะครับผมเลือกที่จะลงทุนก่อน นะครับผมผมได้เงินมาผมลงทุนก่อนเลยครับแล้วค่อยสนองนี้ตัวเองซึ่งผมก็เลยจะแบ่งปันอย่างนี้ครับว่ารายรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมตั้งใจนะครับตั้งใจที่จะออมให้ได้อย่างน้อยๆเนี่ยเดือนละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายรับนะครับคือออมทันทีเลยนะครับ ออมเป็นหุ้นเนาะอันนี้เนี่ยจะเห็นว่าอ่ะคำถามคือทำไมผมเลือกตั้งเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายรับนะครับเพราะว่าถ้าวันนี้คุณสติ๊กไว้ว่าคุณจะ ออมแน่ๆนะครับเดือนละ ห้าหมื่น เดือนละแสนหนึ่งนะครับแล้วถ้าเนื่องจากว่าตัวผมเองเนี่ยมีอาชีพเป็น ค้าขายออนไลน์นะกันนะครับขายของออนไลน์ซึ่งรายได้แม่งไม่แน่ไม่นอนนะครับแล้วก็ ผมเป็นอาชีพเป็น consult marketing นะครับก็คือ เป็นที่ปรึกษาเรื่องธุรกิจต่างๆอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็เป็นฟรีแลนซ์ หลายอย่างนะครับก็คือผมตัวตัวผมเองผมทำหลายอย่างมากนะครับก็ รายได้มันไม่แน่ไม่นอนแหละ point มันนะก็คือ ผมรายได้ไม่แน่ไม่นอนฉะนั้นผมก็เลยเลือกที่จะ stick เป็นเปอร์เซ็นต์ดีกว่านะครับผมมีรายรับแสนหนึ่งนะครับออม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องออม สองหมื่นห้าพัน นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ซึ่งพอพอเรา stick เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายรับเนี่ยตัวเลขมันจะดิ้นได้นะครับเนาะแต่ถ้าเรา stick เป็นตัวเงินเลยเนี่ยนะครับถ้ารายรับเราเกิดเสือกสมมุติว่า stick ละห้าหมื่นเดือนนั้นเรารับสัก หกหมื่น เจ็ดหมื่น นี่เหี้ยเลยนะนะครับจะเหลือตังค์แดกแค่ สองหมื่น ซึ่งไม่ได้นะครับก็เลยเลือกเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ รายรับนะอันอ่ะอธิบายประมาณนี้แล้วกันนะครับเอ่อ เนี่ยครับเดือนนี้เนี่ยผมออมไปประมาณ เอ่อ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของรายรับนะครับอ่ะไปดูไปดูเดือนดูดูว่าผมมีวินัยทางการเงินแค่ไหนนะครับแล้วก็เอ่อมุ่งมั่นตั้งใจแค่ไหนแล้วกันนะครับเพื่อเป็น เอ่อเป็นเป็นการแบ่งปันประสบการณ์แล้วนี่เดือนนี้นี่เหี้ยมากเลยนะครับรายรับ <laughs> รายรับ สี่แสน หน่อยๆนะครับแต่ว่าเสือกออมไปแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเดือนนี้เกเรมากนะครับรู้สึกว่าจะเป็นช่วงโควิดใหม่ๆไหมนะครับก็ก็น่าจะเป็นอาการตื่นตระหนกตกใจนะครับก็เลยไม่ได้ไม่ได้เติมเงินเข้าไปนะครับเดือนกุมภาครับเป็นไงครับ เดือนกุมภารายรับนะครับประมาณ ห้าแสน หน่อยๆโอ้นะครับแล้วก็ออมยี่ ออมไม่ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับออมไม่ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ออมแค่แค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เองนะครับอันนี้คือเหี้ยมากนะครับอ่าด่าตัวเองไปนะครับเดือนมกราครับเดือนมกรา เดือนมกราเป็นไงครับเดือนมกราเนี่ยผมทำทะลุเป้านะครับก็คือเอ่อ จริงๆไม่ใช่หรอก <laughs> จริงๆรายรับเอาแค่บัญชีนี้แล้วกันนะครับบัญชีนี้ สองแสนแปดหมื่น นะครับแล้วก็เราก็เลยโอมเอ่อออมไป แสนกว่าบาทนะครับก็คือ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของรายรับบัญชีนี้เนาะซึ่งจริงๆถ้าคนขายออนไลน์เนี่ยจะรู้ว่าบัญชีเคอรี่เนี่ยแม่งผูกกับแบงก์กรุงเทพนะครับงั้น เงิน <laughs> อยู่อีกบัญชี ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับอ่ะแล้วก็ไปดูอะไรครับธันวาธันวา นี่เห็นไหมครับธันวา หมื่นห้าพัน นะครับเนี่ย ผมผมกำลังมาให้ดูนะครับว่าจริงๆนะครับผมทำมาตลอดทำอย่างสม่ำเสมอนะครับงั้นตัวเลขเป็นอะไรยังไงเนี่ยมันมันมันไม่สำคัญนะครับแต่ว่าเราต้องมีเป้าในใจนี่เดือนนี้เหี้ยเลยนะครับรายรับ สามแสน ออมออม หกพัน ในสัตว์ <laughs> นะนะครับกันยายนครับนะครับนี่ สามพันสี่ร้อย นะครับผมนะเห็นไหมครับรายได้จะเห็นว่ารายรายรับผมเนี่ยไม่สม่ำเสมอเอาซะเลยนะครับเป็นผู้ชายที่ไม่มีความมั่นคงนะครับในเรื่องของรายรายรับนะเดือนสิงหาครับ เดือนกรกฎานะครับกรกฎากรกฎาออม สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เดือนมิถุนายนนะครับ เดือนมิถุนายนออม แปดเปอร์เซ็นต์ เองนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมนะครับเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเลยนะครับที่กำลังหาช่องทางในการสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับ ในช่วงวิกฤตแบบนี้นะครับจะมี วิธีการทำเงินที่เป็นทางลัด หลายๆช่องทางเนี่ย แสดงตัวออกมานะครับซึ่งจะมาในรูปแบบของการวางเงินไว้เฉยๆนะครับแล้วก็ได้กำไรการันตีกำไร สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมอยากจะยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่น วอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับผมเป็นเอ่อ investor นะครับผมเบอร์ต้นๆของโลกนะครับเขาทำกำไรได้เพียงแค่ ปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่ใช่ไม่ใช่เดือนละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมย้ำนะครับวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับนักนักลงทุนเบอร์ต้นๆของโลกนะครับ ทำกำไรได้แค่นั้นครับเพราะฉะนั้นอะไรที่มันประหลาดประหลาดนะครับเช่นอย่างเช่น เ, เดือนหนึ่งทำกำไรได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสัญญาว่าจะจ่ายนะครับเดือนละ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ประหลาดละนะครับ สันนิษฐานไว้ก่อนว่าประหลาดครับเพราะว่าอะไรครับเดือนละ สิบเปอร์เซ็นต์ มันดูน้อยนะครับแต่นะครับแต่ ถ้าวันนี้คุณเล่นหุ้นนะครับผมทำกำไรเดือนละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปีหนึ่งคุณจะกำไร หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในหุ้นแม่งยากมากนะครับผมการันตีโคตรยากเลยนะครับเพราะวอร์เรน บัฟเฟตต์ในหุ้นทำกำไรได้ปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้การันตีสัญญาว่าจะจ่ายเดือนละ สิบเปอร์เซ็นต์ ปีหนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประหลาดมากนะครับสันนิษฐานไว้ก่อนว่าประหลาดไม่ปกตินะครับ ถ้าหากว่าสัญญาว่าจะจ่าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเนี่ยนะครับปีหนึ่ง สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหเย็ดแม่ วางเงินไว้หนึ่งล้านในพอร์ตนะครับ ผ่านไปหนึ่งปีจะโตเป็น สามล้านสี่ ผมคำนวณผิดหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่าจะโตขนาดนี้นะครับไม่รวยอยู่ไหวเหรอครับนะวางเงินไว้สิบล้านกลายเป็นสามสิบสี่ล้านอย่างเงี้ยครับ นะครับอันนี้ตัวเลขสมมุตินะครับเพราะฉะนั้น สันนิษฐานไว้ก่อนนะครับว่าประหลาดนะครับไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะครับก็วันนี้นะครับฝากไว้ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับก็ผมก็เป็นมือใหม่นะครับหัดลงทุนนะครับแล้วก็ ใช้เป็นคนหนึ่งที่ พยายามสร้างวินัยทางการเงินให้ตัวเองเพื่ออนาคตสามปีห้าปีสิบปีข้างหน้านะครับเพื่อที่เราจะเรียกว่าเกษียณได้แล้วกันนะครับสร้าง passive income ได้อย่างที่เราตั้งใจไว้นะครับวันนี้เพื่อนๆรุ่นเดียวผมเนี่ยอายุสามสิบเนี่ยถ้าหากว่าใคร อยากที่จะ ศึกษานะครับเรื่องอการเงินนะครับหรือว่าวางแผนเรื่องการเงินนะครับอยากที่จะ ออมนะครับอยากที่จะลงทุนในหุ้นนะครับผมยินดีให้คำปรึกษานะเพื่อนๆรุ่นเดียวกับเรานะครับอายุประมาณสามสิบเนี่ยนะครับ จังหวะเวลานี้เนี่ยเหมาะมากนะครับเพราะอะไรครับ หุ้นเนี่ยจะพูดไปแล้วเนี่ยนะครับตัวแปรแรกก็คือความรู้นะครับในเรื่องของอการเลือกหุ้นนะครับ ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจที่เราจะลงทุนด้วยนะครับสองก็คืออะไรครับ เม็ดเงินเนาะสำคัญ <laughs> สำคัญอยู่แล้วเม็ดเงินก็คือวินัยวินัยในการลงทุนนะครับอันนี้สำคัญอยู่แล้วนะครับ เรื่องที่สามครับคือ เงินนะครับมันต้องเงินหุ้นธุรกิจนะครับมันต้องใช้เวลานะครับมันต้องใช้เวลาเพื่อให้มันโตนะเพื่อให้มันงอกเงยนะเพื่อให้ธุรกิจมันมันเติบโตไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในวัยสามสิบอย่างพวกเราเนี่ยนะครับผมกว่าที่เราจะอายุสี่สิบกว่าที่เราจะอายุห้าสิบกว่าที่เราจะอายุหกสิบเนี่ยนะครับมันมีเวลาเพียงพอที่จะทำให้หุ้นโตนะครับกว่าที่จะถึงวันนั้นนะครับเผลอๆนะครับเพื่อนๆเราเนี่ยรุ่นรุ่นเดียวรุ่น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 เดียวกับผมเนี่ยนะครับอาจจะประสบความสำเร็จมีหุ้นพอร์ตสิบล้านพอร์ตร้อยล้านพอร์ตพันล้านก็เป็นไปได้นะครับใครจะไปรู้นะครับส่วนน้องๆนะครับที่ฟังอยู่นะครับ อายุประมาณยี่สิบต้นๆเนี่ยนะครับพวกมึงโชคดีมากๆนะครับจงเริ่มศึกษาหาความรู้ตั้งแต่วันนี้นะครับแล้วก็จงเริ่มนะครับจงเริ่มเดี๋ยวนี้นะครับจงเริ่มเปิดบัญชีเปิด หลักทรัพย์นะครับเพื่อที่จะออมเงินนะครับเริ่มลงทุนซะตั้งแต่วันนี้นะครับถ้าวันนี้มึงเจ๊งนะครับมึงยังมีแรง ลุกขึ้นมาเดินต่อสู้ต่อได้นะครับเด็กๆอายุยี่สิบเนี่ยเวลานี้เนี่ยนะครับถ้าเจ๊งเนี่ย มีแรงมีแรงหาเงินใหม่อยู่แล้วนะครับไปเจ๊งตอนอายุสี่สิบ ห้าสิบมึงไม่สนุกนะเว้ยกูบอกเลยนะเพราะฉะนั้นจะทำอะไรเริ่มครับเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะครับก็วันนี้โอ้โหรีบพูดมากนะครับเพื่อ <laughs> เพราะอยากจะพูดให้คลิปมันสั้นที่สุดนะครับก็ถ้าคลิปนี้นะครับผมเป็นประโยชน์นะครับผมฝากกดถูกใจนะครับกด Subscribe นะครับแล้วก็กดแชร์นะครับผมผมยินดีที่จะแบ่งปันข้อมูลดีๆให้กับเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ